เสื้อลินินแขนสั้น à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้มาเป็นลินินสีพื้นนะคะ เนื้อผ้าเขาจะมีความหนาเป็นทรงนิดนึง แต่ว่ายังเห็นใยธรรมชาติในตัวนะคะ ตัวนี้ยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ แล้วก็ detail จะเป็นการตัดต่อผ้า อันนี้คือวางผ้าแบบโปร่งนะคะ คือ trim เขาจะมีความโปร่งด้านใน แบบต่อผ้ามาเป็นชิ้นต่อชิ้นเลยนี่ แล้วก็กลางลำตัวมีเส้นตัดต่อตรงกลางนะคะ ชายเสื้อมีตีเกล็ดเล็ก เกล็ดแบบละเอียดมาก งานเป๊ะมาก เลาะชายนะคะ ทั้งตัวแล้วก็ด้านข้างจะมีซิปเผื่อรูด แต่ว่าทรงจะไม่ได้เข้ารูปนะคะ ตัวนี้ตีเกล็ดนี่รอบตัวเลย ทรงแขนสั้นคุมศอกพอดีนะคะ ทรงเนี้ยน่ารักคือเขาจะมีความพองแบบไม่รั้งถ่วงนะ เขาจะพองออกด้วยเนื้อผ้าของเขาเองแล้วก็สม็อกรอบปลายแขนคุมศอกพอดี มีรูดยกหัวไหล่เล็กน้อยนะคะ มาพร้อมงานปักแบบกระจายทั้งตัว แล้วก็จะเป็นคอวีแบบวีกว้างโค้งหวานๆนิดนึง มาทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีขาว สีฟ้า แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลตัวนี้จะออกเป็นน้ำตาลโกโก้อมทองหน่อยๆ จะไม่ได้น้ำตาลอ่อนมาก สีน่ารัก คือแมทกับกางเกงขาสามส่วนก็สวย มีสามสีนะคะ สีจริงจะประมาณนี้นะคะ ไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ